เปิดร้านใหม่อยากรู้ใช่ไหม ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ พี จี เอส Intermart and Supermarket ผลิตเคาน์เตอร์คิดเงิน จำหน่ายชั้นวางสินค้า จัดส่งและติดตั้งทั่วประเทศ รู้งบประมาณการเปิดร้านที่แน่นอน เพียงท่านแจ้งหน้ากว้างของร้านค้าและความลึกของร้านค้าส่งมาให้เรา ทางเราจะออกแบบแนวการวางชั้นวางตามขนาดร้านที่แจ้งมา และคำนวณราคาให้ การจัดวางชั้นวางเราจะออกแบบตั้งแต่การจัดวางเคาน์เตอร์ แนวการวางชั้นวาง ทั้งชั้นวางชิดผนังและชั้นวางกลางห้อง พร้อมทั้งการจัดวางตู้แช่ทุกรูปแบบตามขนาดพื้นที่ร้าน และเว้นระยะทางเดินสำหรับลูกค้าในการเลือกซื้อสินค้าในร้านค้าของท่าน ออกแบบสวยงาม ดูดีมีระดับ เป็นมาตรฐาน การจัดวางชั้นวางกลางห้อง ความสูงมาตรฐาน หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร มี สี่ ชั้นวางรวมฐาน ส่วนชั้นวางชิดผนัง ความสูงมาตรฐาน หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร มี ห้า ชั้นรวมฐาน หากทางร้านค้าต้องการความสูงที่มากกว่ามาตรฐานสามารถแจ้งได้ ซึ่งมีความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร และ สองร้อย เซนติเมตร ส่วนแผ่นชั้นวางสามารถสั่งซื้อเพิ่มเพื่อนำไปเสริมจำนวนแผ่นชั้นวางได้ตามความต้องการของทางร้านค้า ประเภทชั้นวางจะมีทั้งหมด สี่ แบบ คือ ชั้นวางแผงหลังตะแกรง ชั้นวางแผงหลังทึบ ชั้นวางแผงหลังพันชิ่ง และประเภทชั้นวางโครงแขวนตาข่าย สอบถามและสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ แปด สอง สาม สาม สอง จัดส่งและติดตั้งทั่วประเทศ